สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมาปล่อยพลังครับ แต่ไม่ได้ปล่อยพลังจริงๆครับตัดต่อครับผม
มาเริ่มเลยครับ พอครับพอครับเดี๋ยวต่อไป เอาสองมือมาเพียงให้กลายเป็นลูกไฟครับทำแบบนี้ฮะ ทั้งเดี๋ยวแป๊บนึงครับทำแบบนี้ฮะทำแบบนี้นะ โอ้เท่มากครับ ตอนนี้ปล่อยพอครับ และต่อไป ได้นะฮะ ผมที่จดนะฮะ นั่นนะ ครับ มีแค่นี้ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ